เชิญชวนพวกเรายืนถวายพรนะครับทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านกงสุลและภริยานะคะรวมทั้งผู้แทนถ่ายรูปหมู่พร้อมกันบริเวณหน้าเวทีเลยค่ะท่านผู้มีเกียรติคะขอบพระคุณค่ะนั่งได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอรายการต่อไปนะคะ
ครับต่อไปจะเป็นการรำถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจากโรงเรียนนาฏศิลป์วัดธรรมนอง กระผมขอเบิกรายนามผู้แสดงดังต่อไปนี้นะครับ